ดอกจอกแหงนนะคะ ที่ลูกค้าหลายท่านสั่งมา มันจะมีดอกใหญ่บ้าง ดอกเล็กบ้าง ซึ่งอ้อขายราคาเดียว ราคาเดียวคือหนึ่งบาท หลายคนบอกว่าคุณอ้อครับ คัดแต่ดอกใหญ่ๆ เอาดอกในมือแฟนอ้อนี่ นี่ก็ดอกใหญ่ คัดแต่ดอกใหญ่ๆให้ผมหน่อยนะครับ ทีนี้เวลาสั่งหนึ่งร้อยดอก น้ำหนักไม่ได้ไม่ไม่ได้น้อยนะลูกค้า อ้อคิดค่าส่งร้อยหนึ่งบางคนบอกอุ้ยค่าส่งแพงจังพนาวะโดยถ้าอยากให้ค่าส่งถูกให้สั่งดอกเท่านี้นะ นี่นี่ถ้าอยากได้ค่าส่งถูกนี่นี่ให้ใส่สั่งดอกเท่านี้นี่พอนะคะ มันมีเล็กมีใหญ่เอาเฮียเอาดอกเล็กกระจิตลิดนั่นมาดูสิเฮียอ่ะหยิบมานี่ ดอกดอกดอกเท่านี้ก็ได้มีเล็กมีใหญ่นะคะ ค่าจัดส่งนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักค่ะลูกค้าไม่ใช่ว่าอ้อจะมานั่งกินค่าส่งอะไรนะอ้อต้องการขายแค่ของเท่านั้นแหละเป็นแม่ค้าไม่ใช่มิจฉาชีพนี่ดอกใหญ่ๆของมันเห็นไหมเอาใครสนใจอยากจะได้ดอกจอก อันนี้เขาเรียกว่าจอกแหนใช่ไหมอ่าจอกแหนนะคะจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางคัดไซส์ได้ เล็กได้ใหญ่ได้ราคาเดียวกันหนึ่งบาท แต่ถ้าประสงค์จะเอาแต่ดอกเล็กๆ ส่งแต่ดอกเล็กๆให้เห็นไหมนี่ดอกเล็กๆนี่เห็นไหมประสงค์อยากจะได้แต่ดอกใหญ่ๆคัดแต่ดอกใหญ่ๆให้เอาตามใจท่านเลย แต่ถ้าไม่ระบุนะคะ แม่ค้าคละเลยค่ะ เล็กใหญ่สาวได้ ขนาดไหนส่งส่งอย่างนั้นเลยนะคะอ่ะนี่อุ้ยอันนี้ดอกใหญ่ใหญ่ชิบหายเลยนู่นนะนู่นนะอุ้ยใหญ่มากค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะ ใครสนใจทักมาเลย ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อังสราศูนย์เก้ากับดอกจอกแหนจอกแงนอ้อชอบเรียกจอกแงนแต่แฟนอ้อบอกว่าอ้อสะกดผิดต้องเรียกว่าจอกแหนเหมือนเหมือนต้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 นสแหมใช่ไหมฉันอ่านว่าต้นเสเสม <laughs> สแหมดำก็อ่านเสมดำ โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ